สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Open Water นะซึ่งเราอยู่กับคุณสลาฟชิกนะฮะ เล่นเป็น Commander โอซาน่านะอยู่ในลีกไทบีเรียม 362 เลยนะ สู้กับคุณ Advantech 3 นะฮะ จริงๆจะเล่นคำว่า Advantage นะฮะเล่นเป็น Commander แจ็คสันนะครับอยู่ในลีกไทบีเรียม 457 นะฮะ ซึ่งเปิดเป็น อะไรนะ War Dog ออกมาก็โดนเลเซอร์ยิงหมดเลยนะต้องเล่น sniper นะครับฝั่งสีน้ำเงินนะจังหวะนี้ นะครับโอเค sniper ออกมาแล้วก็มี War Dog มาด้วยนะ War Dogs เติม S นะ แต่ sniper ทีมไม่เติม S แต่ตรงนี้โอ้ยหน่วยเลเซอร์มายืนให้ sniper ยิงเฉยๆอย่างนี้เลยนะฮะ ยังดีอยู่นะฝั่งสีแดงออก buggy มานะครับผมโอ้โหตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินแก้ทางโดยการยิงสร้างอะไรนะ Bullfrog ไม่ใช่ Bullfrog มันชื่ออะไรนะพิทบูมานะเอามาคุมกันรถเก็บแร่นะครับโอเคพอได้อยู่นะ จังหวะนี้ นิวเคลียร์ลูกแรกถูกยิงออกไปแล้วโดยฝั่งสีแดงนะครับผม คุณ Advantage ก็โดนไปก่อนนะ นะครับลูกแรกนี้แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงก็เล่นScorpion ออกมาแล้วนะเอามายิงสู้กับตัวพิทบูนะครับผม จังหวะนี้ โอ้โหแล้วฝั่งสีน้ำเงินมีมันชื่ออะไรนะ ออก้าด้วยนะฮะออก้านี่เป็น unit ที่ ถือว่าอันตรายมากนะสำหรับยานเกราะภาคพื้นดินนะครับผมบึ้มไปแล้วยังไง คือมันยิงทีละ4ลูกนะ ใช่ไหม4ลูก ยิงทีละ4ลูกแล้ว damage เยอะมากนะฮะแค่นั้นแหละ นะฮะความอันตรายโอเคแล้วตอนนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดง เล่น Banshee แล้วนะครับ Banshee ออกมาเจอทหารยิง missile กับพิทบูนะครับสอยร่วงไปแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้มีรถ buggy มานะครับ buggy ก็โดนออก้าถล่มไปแล้วเรียบร้อยนะจังหวะนี้ ตรงนี้โอ้ทหารพ่นไฟของฝั่งสีส้มสีส้มอะไรวะสีแดงออกมาแล้วนะได้ buff ด้วยนะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และการโจมตีนะ จังหวะนี้ ยังไงครับโดน sniper ยิงไปแล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้ ฝั่งสีแดงตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแต่อาวุธต่อต้านยานเกราะทั้งนั้นเลยนะ ต่อต้านทหารราบนี่แทบไม่มีนะจังหวะนี้โอเคเอา Scorpion ยิง ทหาร missile ไปแล้วเรียบร้อยแล้วตรงนี้เอ้า Scorpion แตกนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีแดงจะได้ยิงนิวเคลียร์อีกลูกยังนะ โอ้แต่ว่าถ้าฝั่งสีน้ำเงินโดนไปอีกลูกนี่คือจบเกมเลยนะครับแล้วตรงนี้ยังไงครับเอากลายเป็นฝั่งสีน้ำเงินเอาแล้วตอนนี้ก็เหลืองแล้วนะโอ้โหแล้วฝั่ง <coughs> สีน้ำเงินเล่นพิทบู2คันนะครับผมเอามายิงอัดเข้าไปที่ตัว Banshee ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้ยิงได้ยิงไหมครับได้ยิงไหมได้ยิงไหมได้ยิงนะลูกที่2นะครับบึ้มไปแล้วนะฝั่งสีแดงโดนนะฮะลูกที่2โอเค อย่างดูเดือดเลือดพล่าน จังหวะนี้มาตัดสินกันฮะ ลูกที่3นะครับ ใครโดนนี้ก็จบเกมนะ <laughs> อันนี้คืออะไรนะ Heroic Charge แต่ว่าของฝั่งสนะเป็น Fanaticism นะเอฟเฟกก็คล้ายๆกันนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ออก้าออกมาอีกแล้วนะ โอ้โห เป็นออก้าเป็นพิทบู ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเน้นไปที่ต่อต้านยานเกราะก่อนนะ แต่มีทีม sniper ไว้คอยยิงอยู่นะ เผื่อเจอทหารราบ โอเค บึ้มไปแล้วเรียบร้อย ไงทหารราบมาแล้วนะ ฝั่งสีแดงนะครับ เป็น Laser Squad นะฮะ ครับจังหวะนี้เจอ sniper ยิงอัดเข้าไปแตกเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงเอา Banshee มายิง sniper นะฮะ ไม่ได้สิ ตอนนี้ฝั่งสีแดงได้คุมแพลตฟอร์มนะกำลังจะได้ยิงนะครับผมอ้าว Banshee ร่วงไปอีกแล้วนะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วก็บึ้มไปนะโอ้โหแล้วฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้ยิงไม่ได้ยิงนะ ฝั่งสีแดงเข้ามาสกัดก่อนนะครับ จังหวะนี้สีแดงขโมยมาได้นะ โอ้ไม่ได้เลยครับ จังหวะนี้เหลืองแล้ว แต่ตอนนี้ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินต้องเข้าไปคุมแพลตฟอร์ม ยังไงได้ไหมสีน้ำเงินไม่ทันนะครับ เรียบร้อยครับผม ไปแล้วนะฮะ โอ้โห Advantage แตกนะฮะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณสลาฟชิกฝั่งสีแดงนะฮะ ชนะมาได้นะครับผม ถึงแม้ว่าตัวเองจะมี unit level ต่ำกว่านะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ